ในพื้นที่ชนบทห่างไกลของจังหวัดสุราษฎร์ธานี โรงเรียนขนาดเล็กหลายแห่งยังคงยืนหยัดทำหน้าที่จุดประกายความหวังให้กับเด็กๆ แม้ต้องเผชิญข้อจำกัดทางด้านทรัพยากร การเดินทาง และจำนวนครู หนึ่งในนั้นคือโรงเรียนบ้านกำสนประชาสรรค์ โรงเรียนขนาดเล็ก ที่เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนเพียง 81 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษารวมเพียง 8 คนเท่านั้น ด้วยความมุ่งมั่นของผู้บริหาร นางสาวนารีรัตน์เจริญรักษ์ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนจึงได้ริเริ่มนวัตกรรม 5H Model เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาในบริบทโรงเรียนขนาดเล็ก H1 Happy ความสุข เราเชื่อว่าเด็กที่มีความสุข คือเด็กที่พร้อมจะเรียนรู้ โรงเรียนจึงออกแบบกิจกรรมให้เด็กๆ สนุกกับการเรียน กล้าแสดงออก มีเวทีให้แสดงศักยภาพ และรู้สึกภาคภูมิใจในตนเอง 2. Healthy สุขภาพดี การเรียนรู้ที่ดีเริ่มจากสุขภาพที่ดี เราจึงส่งเสริมให้เด็กมีพฤติกรรมสุขภาพที่เหมาะสม เช่น การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ การออกกำลังกาย และการดูแลสุขอนามัยของตนเอง H3 Heart จิตใจดี โรงเรียนปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ให้เด็กมีน้ำใจ รู้จักเสียสละและเคารพผู้อื่น ผ่านกิจกรรมจิตอาสา และการเรียนรู้จากสถานการณ์จริงในชีวิตประจำวัน H4 Hands การปฏิบัติ เราเน้นให้เด็กๆ ได้ลงมือทำจริง ฝึกคิด วิเคราะห์ และแก้ปัญหา ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการ เช่น การทำโครงงาน การเรียนรู้ฐานทักษะ และการฝึกอาชีพ H5 Harmony ความสามัคคี เพราะการศึกษาไม่ใช่เรื่องของโรงเรียนเพียงฝ่ายเดียว เราจึงสร้างความร่วมมือกับครอบครัวและชุมชน ให้มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้เด็กๆ เติบโตในสังคมที่มีความรักและความเข้าใจ หลังจากการดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนเห็นผลชัดเจน ทั้งด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่เพิ่มขึ้น ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ และพฤติกรรมที่สะท้อนคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เด็กมีความสุข รักการเรียนรู้ และมีทักษะชีวิตที่จำเป็นในโลกยุคใหม่ โรงเรียนขนาดเล็กจึงไม่ใช่อุปสรรคในการพัฒนานักเรียน หากมีการจัดการที่เหมาะสม